สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ ช่องมวยปล้ำนะครับที่จะมอบสาระและความรู้นะครับให้กับแฟนมวยปล้ำทุกคนนะครับที่อยากดูมวยปล้ำอย่างชาญฉลาด และไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาที่พยายามจะหลอกลวงคุณอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับอีกคลิปนะครับกับ Wrestler of the Year The Series นะครับหรือซีรีส์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวนักมวยปล้ำแห่งปีในแต่ละปีนะครับ ว่าพวกเขายอดเยี่ยมอย่างไรถึงเป็นนักมวยปล้ำแห่งปีในปีนั้นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึงปี สองพันสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากดคลิกเข้ามาก็ต้องรู้แล้วว่าผมจะพูดถึงใครนะครับ และผมกำลังพูดถึงชายที่เป็นสัญลักษณ์ของแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Heavyweight Champion นะครับ ยุคใหม่นะครับ นั่นก็คือ Kazuchika Okada นั่นเองนะครับ เขาคือนักมวยปล้ำแห่งปีในปี สองพันสิบเก้า สำหรับผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกณฑ์ในการวัดของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี สาม ข้อนะครับที่จะมาวัดว่าใครสมควรที่จะเป็นนักมวยปล้ำแห่งปีในปีนั้นๆนะครับ ข้อแรกแน่นอนก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องเรื่องของบทบาท บทบาทของคุณต้องดีนะครับ เนื้อเรื่องของคุณต้องดีมีคุณภาพ ต้องมีสาระเออต้องไม่ดูถูกสติปัญญาต้องมอบอะไรให้กับผู้ชมนะครับ ข้อสองแมตช์การปล้ำต้องดีอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ จะเป็นนักมวยแห่งปีก็ต้องปล้ำดีนะ จะมาปล้ำห่วยๆไม่ได้นะ ต้องสร้างแมตช์ดีๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้อสามแน่นอนครับ Impact นะครับ ที่ทำให้กับวงการมวยปล้ำสิ่งที่ทำให้คนจดจำนะครับ ก็สามอย่างมารวมกันแล้วเราจะมาวัดกันว่า ใครคือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในแต่ละปี ซึ่งสำหรับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย คนที่ดีที่สุดเข้าป้ายวินก็คือ Kazuchika Okada นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าโอกาดะดียังไง เราต้องมาทบทวนนะครับ เนื้อเรื่องของโอกาดะก่อนในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับ โอกาดะเริ่มต้นปี สองพันสิบเก้า Wrestle Kingdom ด้วยจุดที่ต่ำที่สุดของเขาในปีนี้นะครับ ก็คือการแพ้ให้กับ เจ ไว ใน Wrestle Kingdom นะครับ เป็นแมตช์ที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ในชีวิตของโอกาดะในการปล้ำใน Wrestle Kingdom นะครับ เพื่อถูกบิวว่าเฮ้ยโอกาดะฟอร์มตกหรือเปล่า โอกาดะหมดหรือยังกับการเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมนะครับ โดยการแพ้ให้กับอดีตลูกน้องที่หักหลังอย่าง เจ ไว นะครับ แต่ก็แน่นอนครับภายในเวลาระยะเวลาอันสั้นนะครับ ตามสไตล์การเล่าเรื่องของ New Japan Okada ก็กลับมาได้ครับ เพราะโอกาดะเข้าไปในปล้ำใน New Japan Cup ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก่อนที่จะชนะทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ไปอย่างยิ่งใหญ่ด้วยแมตช์การปล้ำคุณภาพมากมายที่เขาสร้างขึ้นนะครับ หลังจากนั้นในเดือนเมษายนโอกาดะกลับไปชิงแชมป์ I World Heavyweight นะครับ ไอ ดับเบิลยู จี พี World Heavyweight เส้นที่ผมถืออยู่นี่นะครับ กับ เจ ไว ที่ Madison Square Garden นะครับ แล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับ หลังจากนั้น Okada จะไปป้องกันแชมป์กับซานาดะก็ชนะไปได้ หลังจากนั้นก็จะไปป้องกันแชมป์กับคริสเจริโกก็ชนะไปได้อีกนะครับ หลังจากป้องกันแชมป์กับเจอริโก้เนี่ย Okada ก็จะเดินเข้าสู่ จี วัน Climax นะครับ ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ว่า Okada ก็จะ ตกรอบนะครับ ในวันสุดท้ายโดยการแพ้ให้กับ โคตะอิบุชิไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ หลังจากนั้น Okada จะไปป้องกันแชมป์กับมิโนรุซูซูกินะครับ แล้วหลังจากนั้นจะไปป้องกันแชมป์กับซานาดะอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะถือแชมป์เข้า Wrestle Kingdom นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไปอยู่ในปี สองพันยี่สิบ นะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันต่อกันนะครับ ก่อนที่สุดท้าย Okada จะถือแชมป์โลกไปป้องกันแชมป์ใน Wrestle Kingdom โดยวันแรกป้องกันแชมป์ชนะโคตะอิบุชิไปได้ แต่ว่าวันที่สอง เสียแชมป์ให้กับเทสึยะไนโตะนะครับ เป็นการปิดเนื้อเรื่องความยิ่งใหญ่ของ Okada ในปี สองพันสิบเก้า ไปอย่างสวยงามนะครับ ก็ได้รับรู้เรื่องราวของ Okada ในปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึง สาม ประเด็นนะครับที่ทำให้ Okada เป็นนักมวยแห่งปีนะครับ สอง ในปี สองพันสิบเก้า เนาะ นะครับ ซึ่งข้อแรกคือเรื่องเนื้อเรื่องที่ดีแน่นอนว่าเนื้อเรื่องในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันของ Okada เนี่ยมันถูกส่งต่อนะครับ มาจากปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาที่หลังจาก Okada เสียแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี World Heavyweight เนี่ย ให้กับเคนนี่โอเมก้าเนี่ย เขาก็เพี้ยนพูดง่ายๆ เสียสตินะครับ ซึ่งคือตามเนื้อเรื่องคือ Okada เนี่ยครองแชมป์มาประมาณ Okada ครองแชมป์มาสองปีนะครับ เขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ burnout พูดง่ายๆ พอเสียแชมป์เขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากมีแล้ว ไม่มีแล้ว เออ ภาระในฐานะแชมป์โลกที่ต้องแบก เขาก็เลยเพี้ยนนะครับ ไปถือลูกโป่ง ไปย้อมผมสีแดง ไปทำตัวบ้าๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือกาก เอาง่ายๆก็คือกาก กลายเป็น Okada คนละคนไปเลยนะครับ อ่อนจนสุดท้ายก็เลยโดนเกโดหักหลังไปอยู่กับเจไวนะครับ ซึ่ง เนื้อเรื่องที่ปูมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบ สองพันสิบแปด ครับ Okada ก็จะพยายามที่จะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมา แต่ก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะครับ จนกระทั่งไปแพ้เจไวใน Wrestle Kingdom ซึ่งมันก็เหมือนการตบหน้าครั้งสุดท้ายนะครับ ปลุกให้ Okada กลับมาเป็น Okada คนเดิมอีกครั้ง แล้วก็เริ่มต้นด้วยการ ไล่ปราบนักมวยปล้ำนะครับ จนชนะ New Japan Cup นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ไปปิดเนื้อเรื่อง กับ เจ ไว นะครับ ด้วยการ คว้าแชมป์โลกเส้นนี้นะครับ มาจาก เจ ไว จนได้นะครับ ใน Madison Square Garden ก็ถือว่าเป็นการล้างแค้น เจ ไว แล้วก็ปิดเนื้อเรื่องที่เขามีกับ เจ ไว มาตั้งแต่ ปี สองพันสิบแปด ได้อย่างสวยงามนะครับ หลังจากนั้น Okada ก็จะไปป้องกันแชมป์กับซานาดะแล้วก็คริสเจริโก้นะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ทั้งสองแมตช์แล้วก็แน่นอนก็เข้าสู่ จี วัน นะครับตามสไตล์นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าคนถือแชมป์เข้า จี วัน มันก็ไม่มีโอกาสชนะอยู่แล้วเนาะนะครับ แต่ Okada ก็ ทำได้ดีมากนะครับ ในฐานะตัวแกร่งของบล็อก แล้วก็ไปแพ้ให้โคตะอิบูชิในวันสุดท้ายเพื่อส่ง อิบูชินะครับเข้ารอบชิงไปอย่างสวยงาม และอิบูชิก็กลายเป็นผู้ชนะนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าหนึ่งเนื้อเรื่องที่มัน สำคัญมากของ Okada ในปีนี้เนี่ย ก็คือการเจอกับซานาดะนะครับ ซึ่งสำหรับผม Okada กับซานาดะเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องแห่งปีอันดับสองของปีนี้เลยนะครับสำหรับผมนะ ก็คือ Okada จะชนะซานาดะนะครับในรอบชิงนิวเจแปนคัพ คือ Okada ก็จะบอกว่าเขาชอบมากนะครับที่เขา ได้สู้กับซานาดะ เขาก็เลยให้โอกาสซานาดะ มาชิงกับเขาอีกรอบนะครับ ชิงแชมป์กับเขาเจอกันอีกรอบมาวัดกันอีกรอบ ซึ่ง Okada ก็ชนะอีก นะครับ มันก็เป็นเริ่มการผูกเนื้อเรื่องว่าทำไมซานาดะ ถึงจะยังก้าวผ่าน Okada ไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายเนี่ยแมตช์ใน จี วัน เนี่ย ซึ่งผมบอกเลยว่าสนุกแล้วก็บีบหัวใจมากๆ ซานาดะสามารถเอาชนะ Okada มาได้นะครับทำให้ทั้งสองเนี่ยได้กลับมาเจอกันมาชิงแชมป์กัน มาเจอกันเป็นรอบที่สี่ของปีนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งก็สนุกแล้วก็ลุ้นมากๆ แต่สุดท้าย Okada ก็ล้มซานาดะไปได้นะครับ แต่ก็เป็น เนื้อเรื่องที่ดีแล้วก็ emotion มากๆนะครับ จริงๆแล้วอธิบายด้วยคำพูดค่อนข้างยาก เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ลองไปดูเองครับ แต่ผมว่าฉากสุดท้ายที่ซานาดะแพ้ Okada ในแมตช์สุดท้ายนะครับ ที่เจอกันเดือนตุลาคมแล้ว ซานาดะร้องไห้แล้ว Okada มาแสดงความเคารพเนี่ย มันเป็นฉากที่ Impact แล้วก็สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นเนื้อเรื่องของ Okada ก็จะปูไปสู่การป้องกันแชมป์ใน Wrestle Kingdom นะครับ กับเนื้อเรื่อง Double Champion นะครับ เมื่อผู้ท้าชิงของเขาทั้ง เจ ไว นะครับ โคตะอิบูชิ และก็เทสึยะไนโตะต่างอยากจะเป็น Double Champion นะครับ แต่ Okada เป็นคนเดียวที่บอกว่าเขาจะไม่รวมเข็มขัดเส้นนี้นะครับ จะไม่ถือเข็มขัดเส้นนี้สิ พร้อมกับเส้น Intercontinental เด็ดขาดนะครับ ซึ่งแต่ผลสุดท้ายก็คือ Okada ก็เสียแชมป์ให้กับไนโตะไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของ Okada มันดีมากๆนะครับ จากนักมวยปล้ำที่ต้องพยายามสู้ กู้คืนศักดิ์ศรีของตัวเองจนกลับมาเป็นแชมป์โลกที่แข็งแกร่ง นะครับ แล้วก็ เป็นนักมวยปล้ำที่ใครๆก็อยากจะเอาชนะให้ได้นะครับ จากแพ้เจไว้หมดสภาพปลายปี Okada กลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักมวยปล้ำในนิวเจแปนอีกครั้งนะครับ ที่ต้องการจะล้มแล้วก็แน่นอนมีเนื้อเรื่องที่ดีมากนะครับ กับซานาดะ นะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนถ้ามีเวลาว่างสมัคร New Japan World แล้วไป ย้อนไล่ดู ทั้ง สี่ แมตช์ ที่ Okada เจอกับซานาดะ ในปี สองพันสิบเก้า สุดยอดมากๆนะครับ แน่นอนแล้วก็ต่อมาข้อสองนะครับ เรื่องคุณภาพการการปล้ำนะครับแมตช์การปล้ำซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วว่า Okada มีแมตช์ดีๆเพียบนะครับ Okada กับเจไวท์ใน Kingdom นะครับ แล้วก็ใน New Japan Cup นี่บานครับ Okada เจอไมเคิลเอลกิน Okada เจอวิลออสเปรย์ Okada เจออิชิอิ Okada เจอซานาดะ นะครับ ซึ่ง ในใน New Japan Cup Okada ทำแมตช์สี่ดาวเป็นอย่างน้อยได้ถึงสี่แมตช์นะครับ จากเดฟเมลเซอร์ ซึ่งรวมถึงแมตช์ห้าดาวระหว่าง Okada กับซานาดะด้วยนะครับ แมตช์เจไวท์เจอกับ Okada ที่ในที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นก็สุดยอดมากๆนะครับ ผมให้ สี่จุดเจ็ดห้า ดาวนะครับ แมตช์ที่ Okada เจอกับซานาดะ ก็สุดยอดมากๆนะครับ ที่ชิงแชมป์กันครั้งแรกนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ เดฟเมลเซอร์ให้ สี่จุดเจ็ดห้า ดาวนะครับ ยิ่งเข้า จี วัน นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่คือแมตช์ที่ได้เกิน สี่ ดาวนะครับ Okada เจอทานาฮาชิ Okada เจอแซ็กเซเบอร์ Okada เจอวิลออสเพย์คู่นี้ เดฟน้ำแตกมากนะครับ ให้ ห้าจุดเจ็ดห้า ดาวนะครับ Okada เจอเคนตะนะครับ แล้วก็ Okada เจอซานาดะแมตช์นี้ก็ได้ ห้า ดาวนะครับ แล้วก็ Okada เจออีวิลนะครับ แล้วก็แน่นอน Okada เจออิบูชิแมตช์นี้ก็ได้ ห้า ดาวนะครับ ซึ่ง มันเยอะครับ เยอะมาก แล้วก็แน่นอน Okada เจอป้องกันแชมป์กับมิโนรุซูซูกิแมตช์นี้ก็ได้ เกิน สี่ ดาวนะครับ แล้วก็ Okada เจอเจอริโก้ที่ผมลืมพูดไปแมตช์นี้ก็ได้เกิน สี่ ดาวนะครับ แล้วก็ Okada เจอซานาดะแมตช์นี้ก็ที่เจอกันในเดือนตุลาคมก็ได้ถึง สี่ ดาวนะครับ แน่นอนว่าแมตช์การปล้ำที่มันเยอะแล้วก็ยอดเยี่ยมเป็นหางว่าวขนาดนี้ก็คงไม่ต้องพูดว่า Okada top form ขนาดไหนนะครับ ในฐานะแชมป์โลกด้วยนะ ในฐานะแชมป์โลกด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Impact ที่เขามอบให้กับวงการมวยปล้ำก็ แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ Impact เนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ต้องพูดกันเยอะว่า Okada สร้าง run แชมป์โลกของเขาที่ดีขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ในฐานะนักมวยสุดแกร่งนะแล้วไม่น่าเบื่อด้วยนะรอบนี้นะครับ ไม่เหมือนตอนที่เขาครองยาวจนมันน่าเบื่อนะครับ รอบนี้คือเหมาะกระชับและน่าสนุกน่าลุ้นนะครับ ทุกตอนเลยนะครับ เป็น run ที่ดีมากๆสำหรับ Okada แต่ว่าที่สำคัญก็คือเขาพานิวเจแปนไปจัดโชว์ในเมดิสันสแควร์การ์เด้นในฐานะคู่เอกนะครับ ถ้าคุณเคยฟังเจไว้ก็จะชอบมาโมว่า เขาเป็นคนโซเอาเมดิสันสแควร์การ์เด้นนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Okada เนี่ยนะครับ คือคนสำคัญที่ยืนคู่เอกนะครับ แล้วก็เป็น the draw นะครับ ที่ทำให้นิวเจแปนไปจัดโชว์ในเมดิสันสแควร์การ์เด้นจนโซเอาได้นะ ซึ่งมัน ในปี สองพันสิบเก้า นะ ตอนนั้นนะ ณ ตอนที่ยังไม่มี เอ อี ดับเบิลยู มันคือเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะว่า มันไม่มีทางที่จะมีค่ายมวยปล้ำค่ายไหนมาจัดในเมดิสันสแควร์การ์เด้นในนิวยอร์กนะครับ ถิ่นของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี บ้านของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ และโซเอาได้นะครับ ไม่มีใครทำได้มานานมากๆแล้วนะครับ แม้แต่ตอนที่ New Japan ไปจัดคนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า New Japan ก็ทำได้นะครับ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆในตอนนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากทั้งหมดทั้งมวลที่มาเป็นเหตุผลที่มารวมกันนะครับ Okada ก็เป็นนักมวยปล้ำแห่งปีของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไปอย่างสมเกียรติและก็สมศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนมีเวลาก็อยากให้ทุกคนไป ตามดู Okada ในปีนี้กันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาผมก็ จะแถมอันดับสองกับอันดับสาม ในฐานะนักมวยปล้ำแห่งปีให้นะครับ อันดับสองก็คือคริสเจอริโก้นะครับ เอสในตอนแรกของ เอ อี ดับเบิลยู นะครับที่แบกค่ายเอาไว้นะครับ เป็นคนที่ทำได้ดีมากเช่นกันนะครับในปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าแน่นอนผมให้แพ้ Okada ไปเพราะว่าคุณภาพแมตช์การปล้ำที่ยังสู้ Okada ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็อันดับสามก็เป็นเทสึยะไนโตะนะครับกับเนื้อเรื่อง double champion ของเขานะครับ ซึ่งเป็น เนื้อเรื่องที่ดีมากๆนะครับในปี สองพันสิบเก้า กับการเริ่มต้นไล่ล่าตลอดทั้งปี สองพันสิบเก้า เพื่อเป็น double champion ให้ได้และก็ทำได้สำเร็จนะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับกับ Wrestler of the Year The Series ในตอนล่าสุดกับปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าเทปหน้าเราก็จะพูดถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ นักมวยปล้ำแห่งปีนะครับ ซึ่งปี สองพันสิบแปด นี้ผมบอกเลยว่าเป็นปีที่ยากมากๆนะครับ แล้วก็ผมใช้เวลานานมากกว่าจะตัดสินใจว่าใครจะเป็นนักมวยปล้ำแห่งปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่เดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะเป็นนักมวยปล้ำแห่งปี สองพันสิบแปด ซึ่งใบ้ให้ว่าใน top three ของปี สองพันสิบแปด มีผู้หญิงด้วยนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับ ช่องมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาของเราด้วย วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ